ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ลงพื้นที่มาที่ MountainB Pub ที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ค่ะเพื่อที่จะตรวจหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ขณะที่จากการสอบปากคำเจ้าของร้านนะคะก็ให้การว่าเมื่อวานนี้ค่ะได้มีการนำช่างมาเดินสายไฟบริเวณเพดานก่อนที่จะมาเกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะซึ่งก็ยังไม่ยืนยันแน่ชัดนะคะว่าเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรขณะที่วันนี้ญาติของหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะได้เดินทางมาที่เกิดเหตุแล้วก็ถึงกับร่ำไห้ค่ะเนื่องจากว่าลูกชายซึ่งมารับงานร้องเพลงครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ต้องมารับเคราะห์กรรมแทนเพื่อนค่ะค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบและเก็บหลักฐานเพื่อที่จะหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ MountainB Pub อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะหลังจากที่เกิดไฟไหม้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาส่งผลให้นักเที่ยวหนีตายกันอลหม่านและมีผู้เสียชีวิตถูกไฟคลอกดับ 13 รายและมีรายงานว่ายังมีผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีก1รายมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า 40 คนโดยที่เกิดเหตุนะคะพบว่าเป็นอาคารชั้นเดียวคล้ายกับโกดังที่บริเวณด้านหน้าทางเข้าและบนหลังคามีร่องรอยความเสียหายชัดเจนและมีกลิ่นควันส่งเหม็นออกมาจากด้านในด้วยและจากการเดินสำรวจบริเวณโดยรอบยังพบว่ามีประตูทางเข้าออก3ทางแต่ประตูด้านข้างและด้านหลังใช้เฉพาะพนักงานผู้ที่มาใช้บริการจะใช้แค่ประตูด้านหน้าเท่านั้นและระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอยู่นั้นก็เกิดควันลุกไหม้ขึ้นมาจากบนหลังคานะคะจึงได้มีการประสานเจ้าหน้าที่เทศบาลสัตหีบนำรถดับเพลิงเข้ามาประจำการไว้ที่บริเวณพื้นที่ด้วยทางด้านพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์กิจจาหารผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีซึ่งได้ลงพื้นที่มาก็เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบภายในอาคารพบไฟไหม้เสียหายทั้งหมดทั้งบนฝ้าเพดานและโครงสร้างอาคารไม่มั่นคงแข็งแรงและจากการสอบปากคำเจ้าของร้านพบว่ามีการขออนุญาตก่อสร้างอาคารเป็นร้านอาหารและจำหน่ายสุรากับทางอำเภอสัตหีบแต่จากการตรวจสอบโครงสร้างของอาคารพบว่ามีการดัดแปลงอาคารให้เป็นสถานที่ปิดส่วนทางออกทางหนีไฟยังมีปัญหาอยู่ซึ่งแม้จะมีการขออนุญาตแต่มีการต่อเติมก็จะเข้าข่ายความผิดกฎหมายโดยสถานที่ทั้ง3แห่งนี้ทราบว่าเป็นเจ้าของคนเดียวกันส่วนที่มีกระแสข่าวว่ามีตำรวจสภ.ภูตาหลวงเป็นหุ้นส่วนนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดและเจ้าของร้านยังบอกอีกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาได้มีการนำช่างไฟมาซ่อมเกี่ยวกับระบบไฟด้านบนเพดานซึ่งลักษณะเป็นการเดินสายไฟเมื่อวานนี้แต่ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นจุดต้นเพลิงหรือไม่และยังพบว่าผับแห่งนี้เปิดเกินเวลาที่กำหนดและยังเคยถูกร้องเรียนและจับกุมเรื่องเสียงดังด้วย
แต่ว่าจากการตรวจสอบร่วมกับกองช่างเมื่อกี้ทราบว่าจากการขออนุญาตแล้วมีการดัดแปลงสถานที่นะครับสถานที่ให้เปิดเป็นเหมือนคล้ายๆมีการปิดสถานที่ให้มันปิดนะครับแล้วก็สถานทางเข้าออกทางหนีไฟอะไรต่างๆก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับซึ่งจะต้องดูในรายละเอียดก่อนเกิดเหตุเบื้องต้นเห็นว่ามีการซ่อมเกี่ยวกับระบบไฟเมื่อวานนี้นะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับแต่อย่างรายละเอียดว่าเกี่ยวข้องแค่ไหนอันนี้อยู่ที่พิสูจน์หลักฐานจะทำการตรวจสอบครับ
ทางด้านนางเปรมใจแซ่อึ้งมารดาของนายฉัตรชัยชื่นคาอายุ 30 ปีนักร้องนำที่เสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้ครั้งนี้กล่าวทั้งน้ำตาว่า ได้คุยกับลูกชายเมื่อวานตอนเย็น ซึ่งปกติลูกชายจะรับงานร้องเพลงกับเพื่อน ตามร้านอาหารที่เป็นสถานที่เปิด ไม่ค่อยร้องในผับ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่รับงานแทนเพื่อน แล้วมาร้องในผับ ซึ่งจากการพูดคุยกับเพื่อนนักดนตรีที่หนีรอดออกมาได้เล่าว่า ไฟลุกตรงหน้าลูกชายพอดีทำให้ไม่สามารถหนีรอดออกมาได้ทัน ยอมรับว่าเป็นคราวเคราะห์ของลูกชายที่ต้องมาตายแทนเพื่อน ซึ่งตอนนี้ยังไม่อยากพูดเรื่องการเยียวยาหรือเรื่องอื่น เพราะยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอจัดงานศพของลูกก่อน
เพื่อนเขาแจ้งมาค่ะ
ครับ
เพื่อนเขาแจ้งมา
คุณแม่รู้ตอนกี่โมงคะแม่คุณเพื่อนเขาโทรมาบอกคุณแม่ใช่ไหม
ตี 4 กว่า
ตี 4ตอนนั้นคุณแม่หลับอยู่
ปกติเขาเล่นประจำที่นี่ป่ะคุณแม่ฮะ
ไม่
คือเมื่อคืนมาแทนคนอื่นเขา
ค่ะเขาร้องอีกที่หนึ่งแล้วก็ มาแทนคนนี้เพราะว่าป่วย
อืมเป็นจังหวะพอดีมาแทนเมื่อคืนพอดี
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ เพื่อนมา
สำหรับในพื้นที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้มีการตั้งกองอำนวยการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและยังคงกั้นเป็นพื้นที่อันตราย ห้ามไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน เนื่องจากเกรงว่าจะเป็นการทำลายหลักฐานและประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องอาจจะได้รับอันตรายได้